แมวเพิ่นนั่งตุบปุอยู่พี่น้อง <laughs> จอบเบิ่งแมงเด้อพี่น้อง <laughs> แมงขยับโตเพิ่นก็แนม นั่งอยู่นี่โดนแล้วจ้ะบ่ไปไส เป็นสวนผักเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นฟาร์มน้อยๆจ้ะนี่ มื้อนี้แดดดีจ้า ใส่เสื้อกันหนาวมาจนถอดออกเลยแหละ ต้นหอมเลยนะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ตายจ้ะ หอมใหญ่นะพี่น้องจ้ะ เพิ่นไถ ชาวไร่กำลังไถกบขี้ดินล่ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวก็ย่างออกกำลังกาย มื้อนี้บ่ไปไกลจ้ะ อ้อมภูเขาข้างบ้านนี่แหละจ้ะ เพราะว่าคนน้อยเพิ่นก็จะเลิกเรียนล่ะ อยู่ทางพุ่นอัน ทหารเพิ่นยิงปืนจะซ้อมยิงปืนหม่องยายเคยถ่ายรูปให้เบิ่งนะจ้ะ ไปบ่ได้ ถามหมู่อีกคนหนึ่งเพิ่นปั่นจักรยานผ่านไป เพิ่นบอกว่าไปบ่ได้จ้ะ แต่เพิ่นยังมีลูกน้อยอยู่จ้ะ อยู่อนุบาล กับอยู่อันป.2เพิ่นว่า ไปทางน้อยๆจ้ะ ภูเขาข้างบ้านจ้ะ เพิ่นบอกว่าฉันก็สิฟ้าวไปคือกัน เพราะเด็กน้อยนักเรียนอนุบาลเพิ่นเลิกมื้อนี้เพิ่นมีตอนบ่ายจ้ะเพิ่นเลิก บ่าย 3เพิ่นก็ต้องฟ้าว กลับ แต่เพิ่นปั่นจักรยาน <laughs> ยายย่าง ยังออกกำลังกายแถวนี้แหละจ้ะบ่ได้ไปไกลมื้อนี้ คันหน้าอันนั้นก็บ่เป็นตาย่างเด้อจ้ะเพราะว่า เขาเอิ้นอิหยัง โต โตบักเห็บจ้ะ เพิ่นสิเกาะตาม ใบไม้ท่าจ้ะเวลา คนย่างผ่านเพิ่นก็จะเกาะเลย เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นทางที่แบบ ใบไม้เนาะจ้ะเนาะใบไม้มันก็ยื่นออกมา ก็พวก ตัวบักเห็บจ้ะ เพิ่นก็จะ มาเกาะเฮา ดูดเลือด เฮ็ดให้ เป็นโรคความจำเสื่อมอีกต่างหากลาง บ่ได้ซุโตเด้จ้ะ ลางโต เพิ่นก็สิ ให้เฮาคือกัน แต่ตอนนี้อุณหภูมิก็จะเริ่มหันลงจ้ะ อากาศดีประมาณ2 มื้อ 2 มื้อ 3 มื้อ อุณหภูมิก็จะฝนตกจ้ะ ฝนตก ติดต่อกัน ตั้งแต่ ลูกชายยายน้อยๆเพิ่นก็ มัก ใช้ถนนเส้นนี้ล่ะจ้ะถนนลัดกลับบ้าน สองคนใหญ่เพิ่นก็สิย่างนำหน้า ยายก็สิสะพายคนน้อย นำก้นจ้ะย่างออกกำลังกาย คันมาทางแคบๆจั่งซี้ เอากระเป๋าเสียเอากระเป๋าใส่ลูก หนักแน่ ก็ออกกำลังกายจ้ะ ก็บ่เป็นหยังออกกำลังกาย อันนั้นเพิ่นก็ร่าเริงเด้อจ้ะ โตอันขี้โกขี้เกียมจ้ะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นี่มีแต่เพิ่นเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้มีอิหยัง เพิ่นเห็นเฮาย่างมาเพิ่นก็ จิขยับโตอะจ้ะเพิ่นย้านเฮาเหยียบเพิ่น จั่งซี้เนี่ยทางชัน เด็กน้อยเพิ่นก็แล่น ลุดๆๆๆเลยแหล้วจ้ะ ยายก็ย่างนำก้นเพิ่น สะพายคนน้อย ข้างหน้าแหน่หลังแหน่ สลับกันไปจ้ะ เพราะว่าแนวสะพายเด็กน้อยนั่นยายซื้อสะพายกลับได้จ้ะ ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง เป็นกระเป๋าสะพายยังดีอยู่ ซุมื้อนี้เอาให้คนอื่นไปแล้วจ้ะ ออกกำลังกายเลยพี่น้อง ถ้าลูกไปโรงเรียนตอนบ่ายกะออกกำลังกาย แต่มื้อนี้ยายบ่ต้องฟ้าว เพราะว่าลูกชายใหญ่เพิ่นปิดเทอมแล้วจ้ะ น้องเปิด ลูกชายใหญ่ปิดจ้ะ 2 อาทิตย์ ปีหน้าเพิ่นก็บ่ต้องไปเรียนไกลละจ้ะ สบายอยู่ เฮ็ดงานอยู่ในเมือง ยายอยู่นี่ล่ะ 3 มื้อ เพิ่นขอย้ายกลับมาอยู่บาเดินจ้ะ โรงเรียนทฤษฎีแล้วเนาะ กะไคแน่ใกล้จั่งซี้พี่น้อง เพิ่นก็สิมาง้อยมาเกาะไว้ เวลาคนย่างผ่านเพิ่นก็สิติดไปนำ ดูดเลือด แล้วก็คันตัวใดเพิ่นมีพิษเพิ่นก็จะให้เป็นซ้ำๆ จะเป็นวงๆ เป็นซ้ำๆ แล้วเราก็ต้องไปหาหมอ บ่แม่นว่าฉีดยาแล้วสิบ่ไปเด้จ้ะเด้ คันเพิ่นกัดนะ กัดแล้วหม้องใดเพิ่นสิมีแบคทีเรีย เพิ่นสิเป็นซ้ำเป็นวงๆจ้ะ เป็นคือจั่งเขียวนี่แหละ แต่เพิ่นสิเป็นวงๆ วงออกไปออกไปจั่งซี้นะจ้ะ เป็นวง เราก็ต้องไปหาหมอ เอายามาทาอีก บ่แม่นว่าสิจบเด้อจ้า บักเห็บ เอ้า เว้าแต่เรื่องบักเห็บละบาดนี้ คันย่างเข้าป่าจั่งซี้แล้วก็แม่นโลดละยาย ป่านี่ยายบ่ย้านเด้อจ้ะ <laughs> ป่าข้างบ้าน ย่างจน อยู่นี่เพิ่นบ่มีหยังค่ะ เพิ่นมีแค่หมูป่ากับอันนั้น หมูป่ากับกระต่ายกับหมาป่าจ้ะ แต่บ่แม่นช่วงเวลาเพิ่นออกมาดอกตอนนี้ มันทันได้ค่ำ มื้ออื่นก็ว่าฝนสิตกติดต่อกันหลายมื้อจ้ะ ยายก็เลยย่างออกกำลังกาย เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เอาเดี๋ยวคลิปสิยาวพี่น้อง ย่างไปอีกไกลอยู่จ้ะ ฝากพี่ตอนน้อง แต่เพียงเท่านี้ละจ้ะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ล่ะ ถูกใจก็กดไลค์มักไลค์ก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้นำแหน่เด้อจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า